สวัสดีครับ กำลังขี่รถกลับพระราม2พี่น้อง รถติดขนาดครับทางด่วนก็ได้ อันนี้เราขึ้นทางด่วน เพชรบุรีครับ เพื่อสิไปลงพระราม2ครับพี่น้อง ช่วงยามแลงๆครับ บ่รู้ว่ารถสิติดบ่เนาะพี่น้อง ชมบรรยากาศนำกันครับ สิคึกคักคึกคักเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องครับรถติดขนาดเลยครับ4 โมงแลงครับพี่น้องรถติดขนาดเลย สิไปฮอดพระราม2จักโมงเนาะครับนี่ สิบ่5 โมงแลงบ่นี่ โอ้ย บรรยากาศรถติดครับพี่น้อง น่าสิติดท่าเรือบางนาล่ะครับส่วนมาก ท่าเรือบางนารถหลายครับ ถ้าติดก็ติดช่วงนี้ เพิ่นสิไปเบียดตรง ทางแยกครับ แต่พระราม4นี่ก็น่าสิติดครับพี่น้อง ซ้ายมือเราสิเป็นเพลินจิตฝั่งใต้เนาะพี่น้องถนนวิทยุครับ เลี้ยวซ้ายออกไปนี่ เราก็สิไปครับไปดาวคะนองครับพี่น้อง แต่ว่ารถหลายครับช่วงนี้ ติดก็จะติดตรงพระราม4น่ะพี่น้อง ทางแยกไปพระราม4ครับรถสิติดหลาย เราก็ต้องออกขวาครับ เพื่อบ่ให้รถมันติด เนี่ยครับ พระราม4คลองเตย ลุมพินีแหละครับ รถหลายครับช่วงนี้ อันนี้ครับท่าเรือบางนาครับรถติดครับช่วงนี้ แต่เราไปดาวคะนองรถบ่ค่อยหลายครับ ซ้ายมือนี่ท่าเรือบางนานะครับ รถหลาย อันนี้ไปพระราม2รถบ่ค่อยหลายครับ ถ้ามีรถหลายก็ตรงขึ้นสะพานแล้วพี่น้อง ตรงขึ้นสะพานพระราม9ครับ เนี่ยครับพี่น้อง สิข้ามสะพานครับรถติดหลายครับนี่ บรรยากาศรถติด <laughs> สะพานพระราม9ครับ รถติดแน่นเอียดเลย ส่วนมากมันก็สิบีบ ไปถนนสุขสวัสดิ์ล่ะครับ แต่มันก็ไปได้เรื่อยเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ